กราบสบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมา ต้มเป็ดมื้อนี้เฮาอ่ะมื้อนี้มื้อปีเมอร์ทุกคนนี่ต้มเป็ดเต็มหม้อเลย ต้มเป็ดเต็มหม้อเลย แต่ว่าให้มาเบิ่งเลือดแปลงก่อนเบิ่งลินดาจะพาทุกคนมาเบิ่งเลือดแปลงโอ้คักๆเลยนี่โอ้มื้อนี้วันที่อันสามสิบเอ็ดน้ำลายน้ำลายยืดน้ำลายไหลทุกคน อันนี้เลือดแปลงเบิ่งลินดาอันนี้ก็มาให้เบิ่งก่อน มาให้เบิ่งแกงก่อน เบิ่งเปิดแกงโอ้ยเป็นโทษเขาเลยเด้อนี่เต็มหม้อหนึ่งมื้อนี้เป็ดสี่โตมื้อนี้ลมเป็ดซะลมเป็ดเลยทุกคนสี่โตเบาๆ จุกๆเลยนี่อันนี้เจลมาเบิ่งอันนี้เจลค่ะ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 เอานี้ออกก่อนไปออกไปกินนอกทุกคน ดั่งไฟ ผิงไฟ ปิ้งเป็ดไปออกมาอุ้ยเรื่องหัวสักปะโอ้ค่ะค่ะ
เฮาเฮา
ปีเมอร์นูนายังไงเลยบอกค่ะไหมขอค่ะแม่ขอขอค่ะนูนายังไงเลยอยากได้เลย
เงิน
อยากได้เงินอยากได้เงินต่อเลยคิดดู
ห้าพัน
ห้าพันห้าพันหรือห้าพันกีบเนี่ยห้าพันกีบนี่ถึกแต่เลยนะห้าพันกีบนี่ถึกอยู่สิบบาทโอ้ยสาวบาทถึกอยู่สาวบาท <laughs> ปีเมอร์นูน่าอยากได้เงินสาวบาทเออสาวบาทไทยเนาะห้าพันกีบลาวน่ะนูน่าอยากได้น่ะอยากได้เงินห้าพันเนาะอยากได้เงินสาวบาท <laughs> พูดเราเจอดีก็คือหลานลินดาเด้อลินหลานลินดาอยากได้เงินสาวบาทอยากได้หัวบ่โอ๊ยบ่ฟ้าหัวเยอะจังเอาบ่ฮู้ซ้ำว่าผัวแม่นอะไรเนาะ
กาแฟ
เออกาแฟโอ๊ยแล้วคงบ่อยู่หรอบ่ นี่แกงเป็ดเลยๆชิมกันเด้อทุกคนลินดาชิมก่อนอืมชิมน้ำกันเด้อต้มอีกบึดหนึ่งโอ้ต้มส้มแซ่บๆทุกคนหนาว ซื้อผักหอมทำแล้วล่ะ
เออเยี่ยมแล้วเต็มโป้งอะไรป่านนี้งวดสุดท้ายแล้ว
อืม แกงเสื้อเลย
แกงจะส้มอันขนอนี่
แกงซื้อขนม
เออ แกงใส่ขนอ
ต้ม ขนมต้มส้ม
ขนอต้มส้ม
โอ้ยเรียบร้อย
แซ่บที่สุดเลยกินแบบลาวๆแจ่วเนาะ
อืม อันนี้ไม่เลย อันนี้แก้ว
แจ่วเอาหอมป้อมใส่หอมบัวใส่
อืม เรียบร้อยโอ้ย
อร่อย
ติดจ่าเจี๊ยบแต่อืม แม่นจักโตอยู่มอเนี่ยคือว่าเอแต่
สี่โต๊ะเอออันสาม
ก็มีแต่กระดูกซะอืม
สามโต๊ะ
อยากเข้าเพลง
ว่ามาเลย
อืมแยกกันกินเออแต่
รู้สึกข้าวต้นสวย
กิน
พอได้กินข้าวสวยเลย
อ่า
ถูกแล้วค่ะ
เออ
สุกแล้วปรุง
นั่นร้อน
หนึ่งสอง
อ๋อ
เอออันตับจะชื่ออะไรค่ะ
เออตับ
ตับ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 ตัวนี้
เบอร์ซื้อ
เออตับตับยังอยู่อันหม้อเฮาคนเห็นเมื่อกี้
อ่าฮันตั้งตั้งตับ
แน่
เนี่ย
แน่กะละก้อยเรียบร้อย
ปั้นต่างหากเอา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 เฮ้ยกับปั๊มต่างหาก
เอาจะซอยแต่จังตำเนาะ
จะควรตัวนี้
เออเฮายังเห็นอันคนเมื่อกี้นี่เห็นอยู่หม้ออยู่
แน่
เนี่ยอยู่อ่ะ
ตับเยอะๆหนึ่งก็สี่ตับอุ่นบ่
ตับตับตับเอ็ดแจ่วตับอันนี้นะเจียวหอมเจียวตับ
คือคือสิหอมดีเนาะหอมแต่หอมว่ะ
หอมดีแซ่บแซ่บทั้งหอมทั้งแซ่บ
เริ่มหอมๆได้กิน
หอมหอมแซ่บแซ่บอร่อย
ผักหอมแม่นผักหอมอยู่สวนแม่นบ่
ผักหอมอยู่สวนปลูกเอง
ผักหอมกับผักหอมธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ปลูกเองบ่ได้มีปุ๋ยบ่ได้มีเคมีนี่ก็เลยกลับ
โอ้เจ็บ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 
เพิ่นเฮาคนเห็นเตือเดียวนะว่าเห็นเบิ่งเยิงตึม
ไปใส่แล้วเนาะ
ตอนนี้กำลังซอกตับอยู่ทุกคนอืม
กำลังซบตับตำแจ้ว
โอ้ยพวกโย่เราไปทำบวกหน่อยฉันพอว่าลูกอ่ะ
เบิ่งกินหลาย
อืม
กินจบเพราะว่าเป็นนิดคองเลย
อืมกินแต่ว่าใครแต่ว่าทหารบ่เป็นห่วงเฮงเนาะ
เออเพิ่นมีระเบียบ
เขามีระเบียบเฮง
อืมเพิ่นมีระเบียบโอ้คันว่าอยู่แบบธรรมดาก็มันเป็นห่วงได้ว่าบ่ได้แล้วสิก็ไปแล้วได้ไปอีก
เขามีระเบียบ
อ๋อบ่นางบ่ละจึงได้มากะ
อืม
จนหมู่ย่าบ่ละจึงได้ย่า
เออข้าวดาวเอ้ยแจ้งมือมืออุ่นล่ะอันนี้ก็คือแจ่วตับเนาะ
อ่ะ
<laughs>
บ่เคยเอ็ดจักบาทเจียวตับ
เนาะเฮ็ดลองเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อกินแซ่บได
แปลกนั่นแต่ว่าซ่าตัวสี่ตัวซื้อ
ผู้อื่นก็บ่มีพวกที่ได้อ้าว
อันนี้เป็ด
อืม
เอือบเรียบร้อย
เอือบเรียบร้อยหาเอ้ยปิ้งเรียบร้อย
ปิ้ง เป็นตาหอม
หอมหอม
<laughs>
เรียบเรียบร้อยปิ้งเรียบร้อยอ่ะ
ผิงไฟเรียบร้อย นี่
ไอ้นั่นคือ
หนูนากี่บ่กี่เลือดแปลงบ่
กินปะ
กี่บ่
นี่นี่
เป็นได้ดูไว้ลำกินเดินเป๊ะ
เออหนูนะ <laughs> หนูนี่ อันนี้ อันนี้จึงแมน อันนี้นูน่า อะไรทุกคนสำหรับปีใหม่นี้ลินดาขอให้ทุกคนที่ติดตามลินดา ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อทุกคนสำหรับใครที่ติดตามลินดาจนมาฮอดอีกปีหนึ่งเกือบจะสองสามปีแล้ว ลินดาก็กล้าขอขอบใจเด้อทุกคนที่ทุกคนยังให้ความอีตนสงสารและก็ความ <laughs> อีตนสงสารเลย ให้ความเมตตาเมตตาลินดาเด้อขอบใจหลาย ๆ ที่ว่าทุกคนยังเบิ่งและปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเด้อ